สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ขอต้อนรับกลับสู่ช่อง LerPinGWorld นะคะวันนี้ที่ Skill Up Center ค่ะ
Skill Up Center ค่ะ
วันนี้กับชีวิตติดรีวิวอีกหนึ่งวันกับซีรีส์การรีวิวของเล่นทุกชิ้นใน
รีวิวของเรา ทุกชิ้น
Skill Up Center ค่ะ วันนี้อยู่กับบอร์ดเกมอีกแล้ว
อ่า
นั่นก็คือเกม Outfox ค่ะ
อืม เอาฟ็อก อ่า
เกมนี้เป็นเกมเด็กน่ารักน่ารักแล้วเป็นเกม
อืม
cooperative ด้วยเป็นเกมที่เด็กจะต้องให้ช่วยเหลือกันเนาะเพื่อหาหัวขโมย
ช่วยกัน อ่า
เอาวิธีเล่นเกมก็คือเดี๋ยวจะมีหัวขโมยละกันในหมู่บ้านแล้วเราก็ต้องหาว่าใครเป็นหัวขโมย
โมย อืม โมยพวกแบบอันลงอลิส
ซึ่งหัวขโมยเนี้ยอาจจะมีคำใบ้อย่างเช่น หัวขโมยใส่หมวกไหม
อ่ะ อ่า
หัวขโมย
สมมติ
ไม่มันยากอยู่นะ
ดูดี อ่าโอเค อ่ะอันนี้สมมติเราก็จะมีแบบเหมือนอุปกรณ์การเล่นอย่างนี้ แล้วก็จะมีแบบ อุ๊ยโทษโทษโทษอันนี้มีหมวก แล้วก็จะต้องใส่ลงไป
แล้วดูว่าโจรเราใส่หมวกไหมนะ
อ่า ปึ๊บ แล้วเราก็เปิดดู ปึ๊บ สีอะไรเอ่ย
มองไม่เห็นหรอกไปแน่นอน
สีเขียวแปลว่าไม่มีอะไรแบบเนี้ย
เขียว แปลว่าโจรของเราไม่ได้ใส่เพราะฉะนั้นเฮนรี่ไม่ใช่โจรอะไรอย่างเงี้ย
ไหน โดนอะไรแบบเนี้ย
เพราะฉะนั้นเราต้องตามช่วยกันตามหาโจรผ่านการทอยลูกเต๋าก่อนที่โจรจะหนีออกจากหมู่บ้านไป
บ้านไป
เนื้อเรื่องแค่นี้เองค่ะ
เราดูอะไรบ้างที่เรา
ที่เกมนี้เราชอบเกม
เล่น
cooperative อยู่แล้ว เพราะเราจะได้เห็นเด็กทำงานร่วมกันเนาะไม่ใช่การชิงดีชิงเด่นกันเนาะ
อ่า
เราดูอะไรมั่งหนึ่งความจำเลยช่างสังเกต จำได้แค่ไหนเพราะเขาให้เราดูไอ้เมื่อกี้ที่ไปเปิดแค่รอบเดียวนะ
รอบเดียวเราต้องจำว่ามันมีหรือไม่มีนะ
เราก็ต้องช่วยกันทั้งหมดช่วยกันหาโจรโจรเนี่ยจะปิดไว้
อ่า
การทำงานเป็นทีม
แล้วก็การยับยั้งตัวเองด้วยว่าแบบตอบเลยหรือเปล่า ผีผามตอบเลยหรือเปล่าว่าใช่ใช่แน่นอน อะไรแบบนี้
ใจร้อนหรือเปล่า
ใจร้อนหรือเปล่า เด็กใจร้อนหรือเปล่า
วางแผนค่ะ คนหนึ่งไปหาเบาะแส คนหนึ่งเปิดโจร
เปิดโดน
คนหนึ่งอะไรเงี้ย คือดูการทำงานเป็นทีมแหละ แล้วก็ดูความผีพราม แล้วก็ดูความจำ
แล้ว แต่ว่าของเราก็จะมีการเพิ่มกิจการเล็กๆน้อยๆให้มันดูแบบ
ยากในผู้ใหญ่อย่างเช่นโจรอาจจะเดินเยอะขึ้น
ยากขึ้นอะไรแบบเนี้ย ขึ้นหรือว่าถ้าแบบโจรสามารถเดินตามช่องแล้วเอาเบาะแสไปได
เอาไปเราไปได้
อะไรแบบเนี้ย
อะไรอย่างเงี้ย ก็จะเดาได้ยากขึ้นในผู้ใหญ่เนาะ
อ่า
อันนี้ก็ทั้งหมดของเกม Outfox ซึ่ง
มา
เด็กเล็กๆอะดี อันนี้แนะนำตั้งแต่กี่ขวบเองเล็กๆเอง
เล็กๆเลยอ่ะอันนี้
5 ขวบขึ้น
ใช่ค่ะ
เล่นได้ 2-4 คนนะชีวิตติดรีวิวไปก่อน
ไป อันนี้ละกัน ก็เกมสนุกสนุกเล่นดีน่ารักน่ารักได้ฟรีมา
เพราะ
ไม่รู้จะยังไงอ่ะมันไม่ได้อะไรซับซ้อนเท่าไหร่ ไม่ได้แบบอย่างผู้ใหญ่เล่นรอบเดียวก็อาจจะเบื่ออะไรเงี้ยแต่เด็กๆก็น่าจะชอบ
อ่ะอันนี้ละกันด้วยเหตุผลว่ามันเป็นเกมเด็กเล็กที่เด็กเข้าใจง่ายใครๆก็เข้าใจง่าย
อ่า
แล้วก็เป็น cooperative game ที่เด็กจะต้องช่วยกัน คือชอบธีมของ cooperative game คือมันต้องช่วยกันไม่ใช่มาแข่งขันกัน
ช่วยกันอ่ะใช่
ก็เลย Outfox ได้หน้านี้ไปค่ะ
โอเค
สำหรับใครที่แบบหาบอร์ดเกมเล่นกับลูกเล็กๆน้อยๆเล่นเกมที่มี structure เนาะก็ Outfox ก็เป็นทางเลือกที่ดี
อาฟอกเนี่ยแนะนำ
เกมที่ structure ก็จะทดสอบหลายอย่างไม่ใช่การเล่น free play ตามจินตนาการนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะต้องเป็นเรื่อง working memory inhibitory control หรือ emotional control แล้วเรื่องเกมนี้ดูการวางแผนในครอบครัวก็สร้างเวลาคุณภาพซึ่งกันและกันได้กับ
แล้วกันด้วย
Outfox ค่ะ และเจอกันใหม่ในการรีวิวครั้งหน้าส่วนครั้งนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ